สวัสดีครับ อยู่กับผมณัฐสิทธิ์ วันนี้เราพบกันประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับรายการข่าววันพุธนะครับ วันนี้เรามีข่าวเด็ดประจำสัปดาห์มาให้เลย ข่าวหลักๆวันนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องของภิกษุณีเก๊ที่หลายคนน่าจะเห็นข่าวไปแล้วนะครับ อาตมาไม่ยึด ไม่ยึดอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้
อาตมาไม่ยึด อาตมาไม่ยึด อาตมาไม่ยึด
ความวกวนไปมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ บุกจับภิกษุณีเก๊ ตั้งสำนักงานหลอกชาวบ้าน ชวนทำบุญช่วยโควิด สูญกว่า สิบ ล้านบาท แล้วเป็นต้อง สิบ ล้านบาท โห อย่างเยอะนะครับ บุคคลสำนักปฏิบัติธรรมเถื่อน จับภิกษุณีเก๊ ตั้งตนเป็นอริยสงฆ์ เป็นพระธรรมมิกราช อินชัยยา เปิดกองทุนทำบุญช่วยโควิด ขายแชร์ลูกโซ่ มีคืนกำไรสูงสุดเป็นเงินและทองคำรูปพรรณ ฮะ มันใช่เหรอครับทุกคน การทำบุญนี่มีหวังทอง หวังเงิน โอเค เราดูข่าวกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้พาดหัวข่าวก็แบบแปลกๆแล้วนะครับ ชาวบ้านตกเป็นเหยื่อกว่า สี่ร้อย ราย สูญเงินไป สิบ ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เมื่อเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ พลตำรวจตรีธนชาติและทีมงานสภ.เมืองนครพนม แล้วก็ทีมงานทั้งหมดนี่แหละครับ ฝ่ายปกครอง อำเภอเมืองนครพนม และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองต่างๆ นำหมายศาลจังหวัดนครพนมที่คหนึ่งแปดหนึ่งสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าจับกุมนางสาวอิสรี หรือพระยาธรรมมิกราช อินชัยยา อายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งตั้งตนเป็นภิกษุณี อาศัยอยู่ภายในสำนักปฏิบัติธรรมวิปัสสนาพระพุทธสิกขี ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง บ้านดงโชค ตำบลหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ฐานความผิดฉ้อโกงประชาชน ภายหลังมีชาวบ้านผู้เสียหายในพื้นที่อำเภอเมืองท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน และอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
อาตมาไม่ใช่ อาตมาไม่
รวมมากกว่า สี่ร้อย ราย มีมูลค่าความเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท กล่าวหาว่ามีพฤติกรรมฉ้อโกงประชาชน โดยทำการตั้งกองทุนช่วยเหลือโควิดระดมทุน ซื้อผ้าป่ากองละประมาณ สามพันห้าร้อย บาท แต่มีผลตอบแทนกำไรคืนสูงสุด
ท่านว่ายังไงอาตมาไม่ว่า
คือเงินเป็นทองคำรูปพรรณด้วย ทำให้ชาวบ้านมีความหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อสุดท้ายไม่ได้รับเงินคืน
ท่านมีสิทธิ์ที่จะปรึกษา ทนายความหรือผู้ที่จะเป็นทนายความในการอาตมาได้
และไม่ได้รับผลตอบแทนดังกล่าวอ้างเหตุเกิดขึ้นสองถึงสามเดือนที่ผ่านมาแล้ว
หาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
แล้วเธอนะครับก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเธอให้แน่นอนครับแต่ว่าต้องรอก่อน
จึงให้ปล่อยตัวนางสาวอิสรีหรือพญาธรรมิกราชอินชัยยา
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้กำหนดเวลาว่าชาวบ้านนะครับจะสมควรได้รับเงินทองเมื่อไหร่
เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยอาชีพนักบวช
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอครับ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นใครอะครับ
อาตมาไม่
ขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่นำหมายศาลเข้าจับกุมได้พบพระสงฆ์รูปหนึ่งชื่อเล่นพระตึงไม่ทราบชื่อจริงอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพียงมาจำวัดปฏิบัติธรรมซึ่งเดิมมาจากพื้นที่ชลบุรีเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วทางเจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวไปสอบสวนที่สำนักพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมครับ ภายหลังได้แสดงหมายศาลเข้าจับกุมตัวนางสาวอิสรีหรือพระยาธรรมิกราชอินชัยยาอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับในสภาพแต่งกายเป็นภิกษุณีสวมจีวรสีแดงคล้ายคล้ายพระสงฆ์เลยครับแต่เป็นสีแดงกล่ำนะครับ แล้วก็เรียกตัวเองว่าอาตมาอาตมาครับผมทำไมแม่ชีถึงเรียกว่าอาตมาครับ พร้อมแสดงตนว่าเป็นอริยสงฆ์ครับเอาไม่เป็นไรเขาอาจจะเข้าใจตัวเองผิดนะครับพร้อมแสดงธรรมเทศนาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ครับก็คือแสดงธรรมมาระหว่างที่ตำรวจกำลังจะจับอะครับคือแกไม่ได้สนอะไรเลยครับซึ่งใช้การเจรจานานกว่าสิบนาทีเธอก็จึงยอมให้จับกุมนะครับและเดินทางไปที่สภ.เมืองนครพนมเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาโดยยืนยันว่าเธอไม่ได้ฉ้อโกงและไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเอ้า ยังไงกันแน่ครับแม่ชีเอ้ยพระสงฆ์เขาเรียกตัวเองว่าอาตมานี่ครับ ไม่มีส่วนรู้เห็นพร้อมยืนยันว่าไม่มีเงินคืนให้ด้วยครับ อือหือ ก็อย่างกลัวเลยนะครับไม่มีเงินคืนให้และก็ยังอ้างตนว่าตนเป็นอริยสงฆ์ที่มาโปรดพุทธศาสนิกชน เพื่อพาไปสู่เส้นทาง เส้นทางแห่งความสงบก่อนเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชน
อาตมารู้ล่วงหน้าว่าท่านจะมาไม่เห็น
และขยายผลติดตามผู้ที่มาเกี่ยวข้องดำเนินคดีต่อไปครับ
ไม่เห็นโยนนาทีที่สอนท่าน
เขามีกระแสร้อนแรงเลยนะครับว่าตอนนี้เธอก็มี
เปล่าเปล่า
Facebook อีกเฟซหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับเป็นรูปของเธอแต่เราสามารถบรรยายได้ครับเพราะนี่คือความจริงเป็นรูปเธอเลยครับแต่ว่าใส่วิกผมยาวนะครับเป็นโปรไฟล์ Facebook ยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากดูวาร์ปนะครับไปดูวาร์ปได้เลยแต่ว่าเราเอามาให้ดูไม่ได้นะครับเนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเราอาจจะถูกรายงานได้นะครับเพราะไม่ใช่เป็นข่าวทางการนะครับและผมก็เห็นแล้วแหละแต่ว่าเราอยากดูยังไงเดี๋ยววงในครับนอกจากนี้ยังพบว่าพื้นที่สถานปฏิบัติธรรมดังกล่าวมีเนื้อที่กว่าเจ็ดไร่และมีการก่อสร้างอาคารสถานที่ปฏิบัติธรรมพระพุทธรูปจำนวนมากรวมถึงผีแม่อ่าขออภัยครับรวมถึงแม่ชีอีกสองรูปที่ดูแลในวัด
กับปากเปล่า โย พระอรหันต์ไม่มีอะไร ไม่เหลืออะไรคืออากาศธาตุ อาตมาสั่ง
แต่อ้างไม่รู้เห็นและไม่เกี่ยวข้องเพียงมาปฏิบัติธรรมเท่านั้นซึ่งเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะเอามาสอบสวนเหมือนกันครับแต่ก็
ว่าอย่าตามอาตมา เพราะ อาตมาไม่มีรูปไม่มีนามแปลว่า
ยังไม่ได้สอบสวนนะณตอนนี้นะครับ
แปลว่าไม่มีบัตรประชาชน
ด้านพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันเปิดเผยว่าวันนี้ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้นำหมายศาลจังหวัดนครพนมเข้าจับกุมนางสาวอิสรีหรือพญาธรรมมิกราชอินชัยยาอายุ
ไม่มีอะไรเลย กามิยวัตรของพระอรหันต์ ไม่เหลือธุรกรรมทางการเงิน ไม่เหลือ เอกสารใดๆ
สี่สิบเก้าปีซึ่งตั้งตนเป็นภิกษุณีแต่ไม่ได้รับการอนุญาตตามระเบียบของศาสนา
ไม่ว่าผู้ใด แปลว่าพระอรหันต์จัด ที่เหมือนกับพระบรมครูเทพโลกอุดร
อืมครับ และมีการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมเพื่อแสวงผลประโยชน์จากชาวบ้านด้วยการตั้งกองทุนผ้าป่าโดยมีการมอบหมายให้สายบุญเดินเดินหาตระเวนสายบุญในพื้นที่อำเภอต่างๆครับ
พระอุปคุตเถระ และพระวิปุละมหาเถระ ก็รักษาไม่ได้ พระอะไรว่าเก่งเล่นเคล็ดเล่นของก็รักษาไม่ได้
บริจาคทำบุญกองผ้าป่ากองละประมาณ สามพันห้าร้อยบาทและมีผลตอบแทนคืนกำไรสูงสุดเป็นเงินสดรวมถึงสร้อยทองคำรูปพรรณ
จนมีพระ ที่รู้จัก พระ
แล้วแต่จำนวนที่ลงทุนซื้อกองผ้าป่าเป็นการเชื้อเชิญให้หลอกลวงนะครับให้ให้ประชาชนชาวบ้านเข้ามาทำ
สมณ ควาดม หรือเรียกว่าถ้าท่านยังไม่รู้เดี๋ยวพระเจ้าจะมาดู
และตอนหลังครับ
นี่
ชาวบ้านไม่ได้ตามข้อตกลงไง
พระซาวนะวาดม
ทำให้หลายคนตกเป็นเหยื่อสูญไปกว่า สามร้อย ถึง สี่ร้อย รายเลยครับ รวมมูลค่า สิบ ล้านบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เธอก็บอก บอก บอกวกวนไปนะครับว่า
ทำบุญกองผ้าป่งผ้าป่านู่นนี่นั่นมันแล้ว
อันนี้ไม่ใช่โกหก เขาบอกว่านะครับ
มันเหมือนลักษณะแชร์ลูกโซ่ครับ
บอกว่าพวกคุณก็ต้องรอสิ
ใช่ใช่
ผมทำไมต้องมาเกี่ยวกันทำไม
อย่าเพิ่งโลภเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้เงินหรือทองพวกคุณ
อ่า
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอครับ
อาตมา มิใช่พระอรหันต์ธรรมดา
แล้วคือเธอไปติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาให้เงินให้ทองนะครับ
เป็นอรหันต์อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไง
อย่างไรก็ตามครับ วันนี้ได้แจ้งข้อหาความผิดฉ้อโกงประชาชนไว้เบื้องต้นและได้สอบสวนขยายผลในฐานความผิดอื่นๆ
จงใจสอนอริยสัจสี่แบบดุเดือด
เดือดเลยครับ
รวมถึงตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ไม่ดุเดือดได้ไง
ว่าจะมีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่
ดุเดือดยังไงฮะ
ก็ไม่งั้นตำรวจจะมา
เพื่อเอาผิดตามกฎหมายต่อไป
อืม
เบื้องต้นได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่อ้างเป็นพระภิกษุณีตอนนี้แล้วตามหมายจับของศาลจังหวัดนครพนม
ถามมาได้ โง่นะ แล้วไม่งั้นตำรวจจะเชิญเข้าคุกเหรอ
อ๋อครับ
นอกจากนี้ยัง
ครับ
ก็สอนแบบดุเดือด
มีการจับกุมแม่ชีอีกสองรูป
แล้วท่านสอนแบบดุเดือด
วันนี้วันนี้รู้แล้วเหรอครับว่าจะต้องเข้า
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำหน้าที่เดินสายหลอกชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะเป็นยังไงไม่สนใจ
และอยู่ระหว่างการควบคุมต่อไปนะครับ
แล้วถ้าท่านเข้าไปอยู่ในคุกแล้วท่านจะหายตัวออกมาไหมครับ
ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ ก็จะถือว่าฮาก็ฮาดีนะครับ จะถือว่าแปลกก็แปลก โอเคครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราติดตามข่าวโควิดและข่าวต่างประเทศเป็นเกี่ยวกับเรื่องข่าวการข่มขืนครับ สำหรับช่วงนี้เราโฆษณาสักครู่ครับผม